มาหนึ่งวิหนึ่งกับฉันใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ ว้า
เออมินดี้เรามีของขวัญให้เธอตามลงมาเร็ว
อะ
มินดี้เรามีของขวัญให้เธอตามลงมาเร็ว
อ้า อ้า
แค่นั้นเองเหรอ
โอ้ย
อ่าแค่นั้นเองเหรอ แล้วหัวโล้นเกิน baldness ของเราแข็งแรง
โอ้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 
อ้า
โอ้
มินดี้อะไรเหรอข้างหลัง
อ้า
มินดี้เอานี้ไปกิน
ฮะ อ้า
มินดี้มินดี้มินดี้
เอามัน
ได้หนึ่งไว้หนึ่งกันใหม่ก็ได้ มามามาใจเย็นไม่ต้อง rage ก็ได้พี่ไม่ต้อง rage ก็ได้ใจเย็นน้อง
ใครพี่
ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องอ่อนให้มาให้หมดเลยมาเลย
งั้นงั้นไม่อ่อนให้แล้วนะ
เออมาเลย อย่างที่บอก Master Oogway พูดว่า the wise one wins
เออเออเออ นี่
Easy
เธอหยุด
Easy ไปที่สวรรค์ไปไอหัวโลน Oof.